สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีอีกรอบนะคะ วันนี้หม่อมแม่ หลังจากที่ไปแอลต้งมาตะกี้แล้วหลังจากที่ไปแอลทุ่งนามาแล้วนะคะ อันนี้มาดามแนะนำมาแล้วค่ะขึ้นมากินอันจิ้มหมูกระทะดูค่ะว่าที่นี่ ร้าน สามแยกบาร์ว่าสามแยกบาร์จะขายหมูกระทะนะคะ ตอนนี้ลูกๆอ่ะแล้วก็ มาดามเริ่มหิวกันแล้วค่ะเดี๋ยวจะซัดหมูกระทะกันเลยว่ะ ไปเข้าไปในร้านเลยค่ะ ไปดูว่ามีอย่างห้องเนาะ อย่าบอกว่ามาเอาอย่าง โต๊ะแรกค่ะโต๊ะแรกเลยยังบอกมีลูกค้าลูกค้ายังบอกเข้าด้วยนะคะ
อี
สามแยกหมูกระทะบุฟเฟ่นะคะผู้ใหญ่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ
มันแค่อีกับอีไหนอีอี
เด็กเจ็ดสิบเก้าบาทถึงเก้าสิบเก้าบาทนี้รวมน้ำแข็งเครื่องดื่มน้ำอัดลมหมดแล้วนะคะมีอะไรบ้างเอ่ยเปิดเปิดได้ไหมอ่ะ
ต่างจานรูปทรง อ๋อจานรูปทรง จ้า
เปิดดูยัง
เปิดแล้ว
เอาโชว์หน่อยได้ไหมอ่ะ
มีเนื้อ
ก็มีเนื้อมีทะเล
เนื้อแต่ไม่ใช่เนื้อจุบสีเนี่ย
อันนี้เนื้อจริงๆ
ไม่ใช่หมูจุบสีเจ้า
อ๋อมีหอย
หอยก็มี
แมงกะพรุนปลาหมึก
หอยก็มี
อันนี้ของมันยังไม่ได้มาเติมแต่มันก่อน
ไม่เติมจ้ะ
เดี๋ยวเขาต้องมาเติมของก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเหนียว
เดี๋ยวเขาต้องเอามาเติมของ
แม่น
หอยนี่น่ากินหอยนี่ตัวใหญ่
แกะเสียน้ำปลา
หอยนี่ตัวใหญ่
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตตักของก่อนนะคะจานอยู่ตรงไหนอ๋อจานอยู่นู่นเดี๋ยวตักของก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปอันโต๊ะโต๊ะก่อนเดี๋ยวไปนั่งที่โต๊ะก่อน
นี่คือแม่กินต่ำเจ้า
อันนี้เป็นมุมตำส้มนะคะมีมุมส้มตำให้เราด้วยนะคะเราต้องตำเองค่ะ
เจ้า วันนี้เราจะมาตำ
กินเองตำเองนะตำแตงค่ะ
ตำแตงค่ะสองไซส์เจ้า
ตำแตง ตามคนละลูกไปเลยค่ะตำแตงค่ะ
คนละของคนแก่นไปเลยเจ้า
คนแก่นี่ตำแตงคนละแก่นค่ะ
แม่นเจ้าอืม
สิบแปดบวกนะคะสิบแปดบวกนะคะ
แปดบวกกินกับเบียร์เจ้า
สิบแปดบวกนะคะ เริ่มเลยค่ะเริ่มเลยค่ะใส่พริกค่ะใส่กี่เม็ดดีคะ
เคพี่ค่ะ สามเมตรเจ้าสามเมตร
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ล่ะ
สามเมตรเจ้า
คอนเซปต์คุณแม่ต้องสามค่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเดียวเลยค่ะ
สามเมตรค่ะ
คุณลูกสาวอันหิวจัดกับหิวโซคุณอ่ะย่างเผื่อด้วยนะคะย่างเผื่อด้วยนะคะเดี๋ยวคุณแม่สั่งส้มไปให้กินเนาะ
สามส้มค่ะ
อ่อนไปก่อนใส่หน่อยบอ
ได้
ขอมสองเม็ดได้ก่อนค่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้อย่างก็
สองเม็ด อืม กะหรี่กับกระเทยใส่ไปเลยค่ะอืมอืม
เออเจ้าค่ะ
กำลังจะว่าอันเหรอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ <laughs> อันนี้กะลีกับกะเทยมะ
สามเจ้า สั่งแพ็คสั่ง
คุณแม่จะซอยครัวให้นะคะ
เจ้า
อูเลิศอยู่เนอของทอดเปิ้นเลิศเนอะ
เออ
มีของทอดเอามาแอมไว้นี่ตัว
แล้วกินแก้วเดียวคนเดียวเนี่ย
ว่าไปเลยกินด้วยกันแล้วกัน ไป อ๋อเชิญค่ะตากล้องค่ะ อีกแก้วเดียวก็เดียว
ถั่วนะคะถั่วอ่ะจะไป
สั่งใส่ข้าวส้มก่อน
จะไปตามแห้งนะคะเอาใส่ข้าวส้มกันแล้วนะคะ
ข้าวส้มแหลวแล้วนะมันต้องมีน้ำมันไง
มะเขือนี่เขาต้องหั่นจะอี้นะคะ
ไฟมาเลยเจ้า
หั่นไปเลยจะอี้มันถึงจะลามค่ะเราบ่ต้องหั่นเป็นบ่ต้องหั่นเป็นแว่นนะคะถ้าเป็นแว่นแล้วมันจะบาลามนี่ต้องหั่นเป็นบรรลุกกกากอย่างนี้นะคะ
อืม เป็นโรคโอกาสแฟนเลยเจ้าอืม
อย่างนี้แดดลามใส่แกนกระป๋องกับบาลาม
นั่น
มะเขือเทศต้องเอาแข็งๆนะคะ อันนี้แข็ง
มะนาวแกนนึ่งไปเลยเนี่ย
เนี่ยทุกอย่างต้องหั่นแบบนี้นะคะ
แกนนี้อืม จ้อนมีกะ
อันนั้นอย่าง อูเหรอ
อูใส่อูหน่อย
ใส่เลยอูอ่ะ
ปากไปเลยเจ้า
ใส่ไปเลยเจ้า
ระวังนะคะ
ปาก นี่อืม สารปีบ
มันต้องเอาหวานนะคะว่าน้อยนักไปเอาน้อยเดียวค่ะ
เออใช่
นิดเดียวนะคะ อ้อมะนาว
เพลงก็ได้บรรยากาศก็ได้เอาเอาเอา เอาละเอาเอา
เอา หยิบนี่ อุ้ย
เห็นเลย
ใส่เปลือกไปเลยจ้าลาม
ช็อตอัน ซับปะแตงหมกใดไปหูหนอ
สองกีบพอนอเดี๋ยวจะส้มนะคะ
สองกีบนี่รอคุณแม่เนี่ย
ปลาร้าค่ะ
หมกใด
เราไม่โฆษณานะคะ
ปากนึงเลยเจ้า
ปลาร้าเราไม่โฆษณายี่ห้อนะคะปิดไว้ก่อนนะคะใส่ไปเลยค่ะ
ปากนึงค่ะอืม
หนึ่งปากค่ะ
ฝา
นิดหน่อยนะคะนิดหน่อย หม่อมแม่กลัวค่ะกลัวมันเค็ม
พอแล้วค่ะ
<laughs> แต่งเจ้าคุณแม่อืม
แตง คุณแม่ต้องสับใช่ไหมคะ
ก่อนคุณแม่สาวต้องล้างก่อน
ปาดหัวมันก่อนเปิ้นล้างมา
ละละ
ล้างก่อน
แล้วเปิ้นล้างมาแล้ว
ล้างแล้วค่ะล้างแล้ว
ล้างกับกำ
เนี่ยน้ำปากแล้วอะ
มันใหม่อยู่ใหม่อยู่
<laughs> เอาปากเขาล้างกันได้เหรอ
ปาดหัวก่อน
ปาดหัว ปาดซอบ
นี่ค่ะ แล้วเราค่อยๆสับใช่ไหมคะ นี่นะคะสับหัวเบาๆนะคะ เราอย่าเอาแรงค่ะเพราะหัวตรงเนี้ยมันอ่า มีจุดสัมผัสที่
เซนซิทีฟหน่อย
เซนซิทีฟใช่ค่ะต้องเบาๆค่ะเอาแห้งมาได้ค่ะตรงหัวเนี่ย ต้องถนอมหน่อยค่ะ
เป็นยังเป็นยัง
ถนอมหัวเนาะ ถ้ามาตรงกลางนี่เริ่มแรงได้แล้วค่ะตรงกลางนี่เริ่ม เริ่ม speed ได้แล้วตรงกลางนี่เริ่มลงน้ำหนักมือแห้งแหมหน่อยเนาะ อ่า
อืม
นี่ค่ะ
โอเค
เอาถ้าตรงโคนนี่ใส่ไปแห้งๆเลยเจ้ามาถึงบอกให้หูสือตัดเนี่ยนี่เจ้านี่นี่ใส่ไปเลยจ้า นี่
โอ้น้ำแตกเลยอ่ะ
โอ้ยน้ำสะเด็นสะเด็นน้ำสะเด็นหมดแล้วค่ะ
เอ้ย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 ปากเขาห้องเหรอ
น้ำน้ำน้ำแตกเบอร์แตกเบอร์เลยค่ะ
เสียดายมัน เบอร์มันเบอร์เจ้า
น้ำแตงกวานะคะน้ำมาแตงแตกอันนี้มาเอานะคะเกานี่มาเอามันแข็ง
เบอร์มันนี่มาเอาเออ
มาใจ
หลังจากที่เราตักอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะเต็มโต๊ะไปแล้วนะคะมาดามก็ตำส้มให้กินเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยตำมะแตงอ่ะกินก่อน
อ๋อนี่ตำแต่งอืม
ได้อยู่
เหมาะ
อันนี้นะผมว่าร้านเนี้ยอันนี้เนื้อ เนื้อจริงๆเนื้อเป็นเนื้อควายเป็นควายเอ็นก็เป็นเอ็นนะคะวันนี้เอ็นเป็นเอ็นเป็นชิ้นติดเอ็นนะเจ้า
ควายเป็นควายเจ้า มันเป็นเอ็นควายเป็นควายอืม บอก
อันนี้ให้จะสับควายดีขนาดเนาะ
อืม
เราไม่รอช้าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะกินเลยค่ะกินเลยย่างเลยเจ้า
โอเค
เดี๋ยวมันกะมันแบบได้ขอจิ้มเข้าปากหมอแม่ตลอด อาถ่ายถ่ายหนังจำถ่ายตอนนี้ถ่ายตอนนี้เออถ่ายตอนนี้นะ
นี่เอ็นนี่เอ็นขนาดนี้ อืม
ถ้าเดี๋ยวจะเข้าปากแล้ว
ต้องตัดหรือยังตัดก่อนแล้วก็ถ่ายใหม่
อืม
ไม่อยากเข้าปากแล้ว
ลวกปากคุณแม่
นี่นะเจ้านี่เจ้าควายเจ้าจิ้มน้ำจิ้มนี่ก่อนนะครับ
เตรียมน้ำเพื่อคุณแม่ลวกปาก
เราต้องจิ้มน้ำจิ้มกันนะว่าลำหรือเปล่านี่ ควายย่างยั่วๆเข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า
น้ำจิ้มคุณแม่นี่อย่าแปลกๆหน่อยนะเจ้า อันนี้แปลงคนเดียวเจ้า
วันนี้รับแบบส้มเนาะ
ใส่น้ำจิ้มรู้สึกว่าเป็นฮาเบาๆอืมน้ำจิ้มลำ
อืม อืมน้ำจิ้มส้มนี่เนาะเปรี้ยวเนี่ย
เหมาะเหมาะ
ใจได้อยู่ค่ะใจได้อยู่
ลำอืม โอเค
เดี๋ยวเติมน้ำจิ้มถามลวกก่อน ต่อยอดลวกข้าว อืมอืมอืมผืนมันเริ่มมาเพิ่มแล้วนะเองก็ สบายนางอ่ะ มันต้องลวกแป๊บเดียวนะคะผมต้องลวกเมิน
นี่ควายลำกับเจ้า
ถ้าลวกเมินมันจะเหนียว
ยังได้กินได้
แห้งลงเจ้า
ยังได้กินกัน
อืมว่ามาหลายเงี้ย
นี่เจ้า ย่อลวกจิ้มกับจิ้มสำรสน้ำจิ้มถ้าจะลามเนาะ
จะต้องฟังกิน
ดูแล้วน้ำจิ้มสำรสถ้าจะลาม
หรือก็ตีตีปุ๊บ
สบายนางเข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า อืม
กุ้งมากินอ่ะ
อืม
อืม
ผมจิ้มลำ
กินได้หรอ
จิ้มหลอดเลิศ
น้ำจิ้มสามรสเนอะอยู่ได้อยู่
ไข่สี่คนเลยจ้า
ทำอยู่
เขาไม่เออจุฝรั่ง
เออกินงูเลยเจ้า
อันนี้คือทีมงานนะคะทีมงานพาทีมงานมากินข้าวเย็นค่ะ
อืม
มีอัมพัชราภาวันนี้ โสมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ควายตัวเหลือง
ทีมงานอันทีมงานทีมงานมากควายค่ะทุกคนบริโภคเนื้อค่ะบริโภคควายค่ะ
ไม่กินค่ะควายอ่ะ
ทีมงานบริโภคควาย
เราจะไม่กินหมูเดียวกันนะคะ
ทีมงาน ทีมงานมากควายเราไม่กินหมูเดียวกันค่ะแต่ว่านะคะ ไม่กินพวกเดียวกันใช่ไหมคะ
ภาษาเหนือนะคะ
ระวังหม้อไหลค่ะ หม้อมันหม้อมันลื่นค่ะหม้อมันลื่น
น่ากลัวนะ
ระวังฮ้อนเยอะ
อุ้ยเหี้ย
ร้อนร้อน
เยอะ
หัวใจมันแตกเต็มเลย
ไปยุบมันฮ้อนเนอะ เป็นเล็กอย่า
ทีมงานหิวข้าวเวอร์ข้าวเลยบอก นั่นขอบคุณ
กาจะต่อก็เตี๋ยวแหมถ้วยก็คือว่าแต่อัน คิดว่าอันเนาะไปห้างก็จะได้กินเนาะ
ไปมี
แต่ว่าเปิดเปิดเต่าติด
ค่ะ หูเรื่องหูราวเนาะ เจ้าเชียงใหม่มาหูเรื่องหูราวเจ้าไปแอลลำพูนค่ะ
คงว่าคือมาดามแล้วค่ะมาดาม
เป็ดเจ้าไปแอลปั้นเป็ดค่ะอย่างเขาที่ไปแอลตะกี้อย่างเขารีสอร์ทอย่างเขา
รีสอร์ทริมดอย
ไอ้เหรอ
ริมดอยรีสอร์ทค่ะไปตะกี้อะค่ะ ที่คลิปที่แล้วอะค่ะ ที่ไปแล้วก็คือเขาปิดอะค่ะมันเลยไม่ได้กินสักอย่างค่ะ เลยลวดมาที่นี่เลยเจ้ากินหมูกระทะที่เดียวจบค่ะ
แม่แม่แม่ขอถามได้ไหมสมมติว่านี่เป็นบัคแล้วนี่เป็นนี่เริ่มต้นอมกันไปก่อน
มันต้องเทขึ้นเลยค่ะ
เทขึ้นเลยกะ
เจ้า
ปีนแบบนี้เนาะ
อืมปิ้งกันเล่นเลยค่ะ
อ๋อนี่แบบหัวเรียงไฟหัวเรียงเนาะ
ก่อนนิ้วฮะ
รู้เรื่องเข็มหรือเปล่าเจ้า
เรื่องเข็มเจ้า จีนนี่เหมือนเดียวแห้มเกินเนาะแห้มแล้วมันเหนียว
อืมอืมเรามา
เอาเอาไม่ร้ายไม่ดีค่ะเอามาให้มาดี
เนี่ยของเมย์อีกครั้ง
ลามลามลาม
หิวข้าวเลย
เดี๋ยวงูเลยก็หมด
ตอนนี้ผ่านไป
เขาจะมีกะเขาจะมีกะ
ตรงชั่วโมงอย่าทำมาได้เกินชั่วโมงแล้วเนาะ
อืม
ผ่านไปเกินชั่วโมงค่ะจิ้นหมดไปสามกิโลแล้วเจ้า
ขึ้นโลกขนาด
จะบอกว่าเหมือนคนปอบจับ
ทุกคนมา
คนบัตรเติมนะค่ะมันบอกว่า
เติม
นี่เหรอเขาจะพูดมาทุกคน
หมูนี้อย่ามากินควายแต่ว่ามาบัตรเติมแล้วว่ะ
โต๊ะสุดแต่อยู่ควายเป็นควายเหรอ
ว้ายควายเป็นควาย เดี๋ยวมาแม่ขอตัวกินก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้หิวมากเหนื่อยขับรถมาวันค่ำแล้วค่ะลูกตั้งแต่เช้าแล้วค่ะตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงเมื่อเช้าละ
แข้งขาคุณแม่ก็สั่นฮั่น
ขาก่อสั้นค่ะไปดอขาหมอขาแม่มาค่ะบัตรขาแข้งขาสั่นพับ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 ประเดี๋ยวนะเท่าเออข้าเท่าอ่ะ
กระเทยเท่าอีเจ้า อืม
กระเทยกระเท่าอันชะนีก็เท่าค่ะ
กระเทยเท่าก็แค่นี้แกอืม
เออเท่าถึงกู้ค่ะสองเท่าเล่าขวัญล่ะ
อืม อืม อืม
อันอัน จะได้ได้ขอตัวกินก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเนาะมาปะกันใหม่มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวฝากอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญอย่าลืมเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหม่อมแม่แชร์นาวด้วยนะคะแล้วคราวหน้าจะได้อันแจ้งเตือนเนาะจะได้รู้ว่าหม่อมแม่ทำคลิปอย่างลงคลิปอย่างไปก็จะได้แบบติดตามได้เลยทันทีอย่า
อืม
เนาะ
อืม
วันนี้กับไปก่อนแล้วกันบอกกินก็เนาะกินเจ้ากินก่อนเลยเจ้าแล้วก็ถ้าผ่านมาทางบ้านที่
กินเลยเจ้าเจ้า
อันนี้เคยสั่งค่ะ
บ้านที่
บ้านที่อยู่เนาะ
หิมไปรษณีย์บ้านที่
อาหิมไปรษณีย์บ้านที่นะคะ
สามแยกบา
สามแยกบาร์ร้านนี้เลยสามแยกบาร์
หิมกันส่ง
นี่เลยถ้าผ่านอันผ่านมาตอนนี้อยากจะกินหมูกระทะก็แวะมาได้เลยนะคะ
อืม
ลำอยู่ลำอยู่ใส่เนื้อนี่คือโอเคเลย
อืม
โอเคกินก่อนนะคะไปละบ๊ายบายบอกอู้นักเจ้า